พระองค์ไม่ใช่เป็นพระบรมศาสดาเอกของโลกใบนี้เท่านั้น พระองค์เป็นศาสดาเอกของแสนโกฏจักรวาลโลกนะครับ ครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้ว ทรงแผ่ข่ายพยานพระสัพพัญญุตญาณไปทั่วแสนโกฏจักรวาลโลก ว่ามีพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองอย่างพระองค์นี้อีกไหม ข่ายพยานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ตรัสรู้เลยในแสนโกฏจักรวาลนี้ นั้นดังนั้นพระองค์จึงเป็นศาสดาเอกในโลกครับ นะครับ เพราะนั้นพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเป็นไปได้ที่จะเป็นคน เพราะพระบรมสารีริกธาตุนั้น ถ้าตามอย่างนี้แล้ว นะตามคัมภีร์ที่แสดงไว้เกี่ยวกับเรื่องจักรวาลเนี่ย ก็ยังมี หรือผู้สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเนี่ย ยังอยู่ในจักรวาลอื่นๆนะมีแน่นอนครับตามคติพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเคย ตรัสกับพระเสียงนะครับทำเสียงนี้ให้ได้ยินไปเลยอย่างนี้หรือแม้แต่พระองค์ปรากฏเทศนาอยู่ที่โลกใบนี้ พระพุทธองค์ก็ไปปรากฏอยู่ในโลกใบอื่นในจักรวาลอื่นเทศนาอยู่เหมือนกัน อย่างนี้นะครับแต่อันนี้ไม่ได้แสดงไว้ชัดเจน เพราะมันคงจะเป็นลักษณะอจินไตยครับก็คือสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาจะคิดนึกไปไม่ถึงเลยไม่ได้แสดงไว้ชัดเจน พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้แสดงเอาไว้ให้มันมากมายอะไรนอกจากมีผู้ทูลถามพระองค์ก็ตรัสเทศนา นะครับ ไม่ได้แสดงเอาไว้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แก่มรรคผล นะในครั้งหนึ่งทรงหยิบใบไม้ในกำมือตถาคตเนี่ย นะในส่วนไหนมากกว่ากัน ภาษาวกเลยทูลว่าใบไม้ในกำมือของพระองค์มีเพียงน้อยใบไม้ในป่านี้มากมายพระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่ตถาคตรู้ได้สัพพัญญุตญาณมากมายเหมือนใบไม้ในป่านี่แหละ ธรรมะที่แสดงแล้วเหมือนใบไม้ในกำมือพอแก่มรรคผลนิพพานแล้ว นอกนั้นไม่จำเป็นนี่ทรงตรัสไว้อย่างนี้ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอัคคี ปะหุปุพังปฏิปทุมัง พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชา กราบครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสานติสังฆังชีวิตายาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ